สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พบพ้อกัน 12 เมษา 68 จ้า เอาสงกรานต์แล้วเด้อ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะได้จ้ะ สุขสันต์วันสงกรานต์เนาะค่ะ สตาร์ทสงกรานต์แล้วค่ะ 12 เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ ขับรถกะระมัดระวังค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เล่นสงกรานต์กะให้มีสติเด้อค่ะ อากาศฮ้อนฮ้อนๆ พี่น้องพุ้น เพิ่นปล่อยงัวเล่นอยู่พุ้น นำท่งนำท่า แต่ว่ามีหญ้าอยู่เด้ค่ะ หญ้าเขียว ฝนตก ตกมื้อเดียวแล้วก็หายไปโลดจ้ะ แต่ว่าแดดนี่บอกเลยว่าโพดโพบักโมบักเขียบ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เล่นสงกรานต์ก็ให้ระมัดระวังแน่จ้ะ หาหมวกใส่แน่เด้อค่ะ แดดฮ้อนคักค่ะ คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้องค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางของทางมาดามสวีเดนพุ้นละจ้ะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้เว้ามาฝากมาต้อน ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าเว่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 สู่พี่น้องแฟนช่องเอฟซีฟัง งวดหว่างหั้นหลุดพี่น้องค่ะ แต่ว่าเลขหลัก 10 เพิ่นกอดคอกันมาคือ 7 คือ 8 มีทั้ง 7 ทั้ง 8 ติดเพิ่นหลัก 10 จ้ะ มันออก 87 เนาะค่ะ เพิ่นให้มามี 7 มี 8 มี 5 งวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้สาวบ้านนาเนาะค่ะ เอามาฝากมาต้อนเอฟซีแฟนช่องค่ะ มีเลขหลักคือเก่า งวดนี้เพิ่นบ่จับคู่ให้ค่ะ เพิ่นให้แต่เลขหลักมาเนาะค่ะ เด่นบนแล้วก็เลขหลัก 10 หลักหน่วยค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะ สำหรับตัวเลขและแนวทาง หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนเนาะค่ะ แอดไอดีไลน์ QR code มาได้ค่ะ กะนั่นล่ะค่ะ บ่ว่าจะเป็นความฝันเนาะค่ะ เลขบอกบุญ หรือว่าสูตรหวยคำนวณแม่นๆ แม่นๆ ทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนได้จ้ะ ปีนี้บักม่วงกะดกอยู่เด้พี่น้องค่ะ บักม่วงกะพอได้อยากได้กินอยู่เด้ค่ะ ดกคักอยู่พุ้น บักม่วงสาวบ้านนาพุ้น ทางพุ้นก็คือกันจ้ะ พุ้น ต้นอยู่ทางพุ้น ดก เต็มต้นอยู่จ้ะ แต่ว่าต้นเตี้ยๆ เนาะค่ะ กะเอาค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งเนาะค่ะ ตัวเลขที่เพิ่นส่งมาให้ กะไปเบิ่งงวดเก่าก่อนว่าตัวใดของเพิ่นเป็นจั่งใดมาจั่งใดค่ะ เอาไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า เนี่ยค่ะ งวดหว่างหั้นจ้ะ เพิ่นให้มาเนาะค่ะ แต่ว่าหลัก 10 กอดคอกันมา 7 กับ 8 แต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นหลุดเด้อค่ะ เพิ่นให้ 85 ออก 87 จ้ะ เพราะว่าหลัก 10 กอดคอกันมา หลักหน่วยหลุดค่ะ เอา ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งว่าเพิ่นส่งข้อความมาว่าจั่งใดแน่ค่ะ เอามาฝากมาต้อนแล้วกะสิเขียนแล้วกะกำกับงวดเก่ากับงวดใหม่ ให้เปรียบเทียบเบิ่งพร้อมค่ะ ย้ำเด้อพี่น้องค่ะ เป็นแค่แนวทาง ใส่วิจารณญาณในการรับชม เพราะเป็นสูตรหวยคำนวณจ้ะ ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันเลยจ้า เนี่ยค่ะ เพิ่นส่งมาตั้งแต่วันที่ 3 พี่น้อง ตั้งแต่เลขออกเลยค่ะ แต่ว่าสาวบ้านนาเพิ่งได้มีเวลามาหยิบมายกมาเว้ามาฝากมาต้อนจ้ะ ในงวด 16 เมษา 68 เด้อค่ะ ทางมาดามสวีเดน ผู้ใหญ่ใจดี นำมาฝากมาต้อนเป็นงวดที่ 2 จ้ะ เพิ่นให้มาเด้อค่ะ หลัก 10 บนเนาะค่ะ มี 4 มี 6 มี 7 ค่ะ หลักหน่วยมี 0 กับ 8 เด้อค่ะ สำหรับเลขติดบนมี 082 เพิ่นบ่ได้จับเลขคู่ให้ แต่ว่าสาวบ้านนาจะจับหลัก 10 หลักหน่วยให้ จะมีหกคู่แค่นั้น ถ้ามักก็ค่อยจัดเด้อ สำหรับที่สาวบ้านนาจับให้ เพราะว่างวดนี้ทางมาดามสวีเดนเพิ่นบ่จับให้ค่ะ เอา เดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนกับเลขจับคู่อีกหกคู่ที่สาวบ้านนาจับค่ะ เอาไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กัน กับเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมจ้ะ เนี่ยค่ะ สาวบ้านนาเขียนให้ชัดเจนเนาะค่ะ ตามหลักเลยจ้ะ มาดามสวีเดน 16 เมษา 68 ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นอยากนำมาแบ่งปันก็เป็น FC นั่นล่ะจ้ะ เลขเพิ่นนำมาแบ่งปันเป็นสูตรหวยคำนวณเด้อ เลขติดบนเนาะค่ะ มี 0 มี 8 มี 2 เลขหลัก 10 มี 4 มี 6 มี 7 เลขหลักหน่วยมี 0 กับ 8 จ้ะ สาวบ้านนาก็เลยว่าจะจับหลัก 10 กับหลักหน่วยให้ จับให้ก็ 40 60 70 48 68 78 78 นี่มันออกแล้วก็ตัดออกก็ได้ค่ะ เพราะมันเป็นแค่ชุดบนเด้อ เลขนี่บ่ลงล่างค่ะ บนอย่างเดียว บนข้างอย่างเดียวแข็งๆ พี่น้องคะ จ้ะ แต่ว่ามันก็สามารถมาตัวเก่าได้เด้อ FC อีหยังก็เป็นไปได้ แต่ว่าสาวบ้านนามัก 68 นี่ค่ะ 6 ว่างหันมันมาอาจจะยังเหลืออีกก็ได้ เพราะว่างวดว่างหัน 6 มารางวัลที่ 1 นี่ไล่ซ้ายเลยจ้ะ แล้วก็สามตัวท้าย 666 ก็อาจจะยังเหลือ เอา อีหยังก็บ่แน่นอนเนาะ เอา เดี๋ยวเปรียบเทียบให้เบิ่งจ้า งวดก่อนนั่น เข้าของเพิ่นก็คือเข้าไปที่หลัก 10 กอดคอกันมา 87 จ้ะ เพราะว่าหลักหน่วยเพิ่นให้มาตัวเดียวค่ะ เอากะพิจารณาเบิ่งงวดว่างหันหลุดพี่น้องค่ะ เพิ่นจับให้เป็นงวดแรกก็คือหลุด งวดนี้สาวบ้านนาจับให้ก็คือจับเอาที่หลักร้อยหลักสิบเพิ่นนี่ล่ะ ประกบกันจ้ะ ก็คือเก่าล่ะพี่น้องค่ะ สูตรหวยคำนวณเนาะ มีเข้ามีหลุด ทุกอย่างแล้วเพิ่นก็เป็นสูตรคำนวณคิดค้นเอา ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญคือกันเด้อค่ะ เนาะค่ะ หรือว่าสิสูตรใดแม่นๆ ถ้าดวงเฮาบ่ดีไปซื้อนำเพิ่นกะบ่เข้า ก็พิจารณาเบิ่งเอาค่ะ ตามที่สาวบ้านนาเว้าสู่ฟัง ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจนำจ้ะ หรือผู้ใดเนาะค่ะ มีแนวทางก็แอด ID ไลน์ QR code อยู่ต้นคลิปเนาะค่ะ แอดมาได้ค่ะ เป็น QR code ไลน์ส่วนตัวเด้อ ทักทายมาได้ค่ะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอจ้า มาดามสวีเดน ในงวดวันที่ 16 เมษา 68 จ้ะ ก็ใส่นามเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ใจดี ก็เพิ่นเป็น FC ตัวยงล่ะค่ะ เอา เลขบ่หลายหางค่ะ บนอย่างเดียว ตรงๆ ไม่ต้องกลับ แต่ว่าคันบ่มั่นใจก็กลับไว้จักหน่อยเนี่ยค่ะ ถ้าบ่มั่นใจเลขปักหลักเพิ่นค่ะ เพิ่นบ่ได้สะดวกให้สัมภาษณ์เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็โทรมา สาวบ้านนาก็บ่ค่อยได้รับค่ะ เพราะเวลาต่างกัน บางเทื่อก็บ่ว่างค่ะ เวลาเพิ่นยามมื้อเว็น เฮาก็ไปยามมื้อคืนจั่งซี้แหมจ้ะ ก็เลยบ่ได้คุยกัน ก็บ่ได้อัดเสียง ก็บ่เป็นหยัง ว่าแต่ได้ตัวเลขมาเว้ามาฝากมาต้อนเนาะจ้ะ เอาแคปหน้าจอจ้า เปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักเบิ่งว่า เป็นตานำไปลงทุนบ่ค่ะ มักกะจัด ขัดกะเลื่อนผ่านเด้อค่ะ หลายเซียนหลายอาจารย์ก็ยังรอตอบอยู่ค่ะ ยังรออยู่เด้อค่ะ ยังบ่ได้มาคือกันจ้ะ กับโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิตามเซียนหนองคายอีกอยู่ค่ะ โค้งสุดท้ายจ้ะ อ้ออีกมื้อนี้เนาะค่ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็น คลิปนี้บ่เว้าหลาย ใหญ่ไปรวยๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง